ครับสวัสดีเพื่อนๆเพื่อนรักแฟนเพลงทุกท่านครับวันนี้ผมมาเล่นเกมขี่จักรยานนะครับ ลองมาเล่นกันก่อนขี่จักรยานจะขี่ยังไงนะครับกับ Mr.B อ่ะ เราจะค่อยๆไปก่อน ไม่รู้ว่าตายยังไงนะแต่ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปเลเวลหนึ่ง กระโดดข้ามเขาโอ้รอดไปแล้วโอ้ข้ามไปข้ามไปเกี่ยวปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปปั่นไปกระโดดโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย หัวเละโอ้ โอ้โหเลือดพุ่งเลือด เฮ้ยไม่เป็นตายง่ายจังวะ เดี๋ยว ไปตรงไหนวะเอาตรงไหนตรงไหนอ่ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะไปช้าๆนะครับช้าๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้ยค่อยๆไปครับก็โอ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำได้ไงวะเฮ้ยทำได้ไงโอ้สุดยอดเฮ้ยทำได้วะ เอาขึ้นไปโอ้ย จะขึ้นเมื่อไหวอย่าเพิ่งโอ้สิทธิ์หลวงปู่เข็มสักอย่างไม่ยอมตายง่ายๆหรอกว้าไม่ตายหรอกโอ้ยตายอ้า เรียบร้อยเฮ้ย โอ้เลือดพุ่งอืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวต้องตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนหลวงปู่เข็มช่วยลูกด้วยหลวงปู่เข็ม หลวงปู่เข็มช่วยลูกด้วยหลวงปู่เข็มหลวงปู่เข็ม เอาละไป ไม่มีคำว่า เจ็บแน่นอน ปลอดภัยโอ้โห โอ้โห โอ้โหเจ็บโอ้โหเลือดพุ่ง เฮ้ยกูจะชนะเกมนี้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหเกิน โอ้ยกลับไป ปั่นปั่นไปเต็มที่ปั่นโอ้ยวาบไม่กลับไป เอาวะปั่นให้เต็มที่ปั่นขึ้นไปปั่นอีกทีอืมอีกเขาเฮ้ยต้องเร่ง speed เร่ง speed ให้เร็วที่สุดเมื่อกูจะได้รอดว้าวมาแล้ว เฮ้ยรอดโอ้ยหลวงปู่เข็มช่วยพ่อด้วย <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้ามไปเฮ้ยเฮ้ยรอดเลยเฮ้ย สู้ เฮ้ย คือเล่นใจหรือเปล่าวะน่ะโอ้อยู่ตรงนั้นโอ้โห เฮ้ย นี่ชนะหรือเปล่าวะ เฮ้ยมันขึ้นว่าอะไร game over โอ้โหไม่ได้หรอนะ เฮ้ยพอแค่นี้ก่อนปวดหัว